ครับ
ครับขณะที่กรมอนามัยครับก็ได้ส่งทีมปฏิบัติการด้านส่งเสริมสุขภาพและก็อนามัยสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทั้งสตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสซึ่งขณะนี้ก็เริ่มมีภาวะเจ็บป่วยกับโรคที่มากับน้ำท่วมกันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินอาหารครับเนื่องจากว่าการจัดการสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อมไม่ดีทำให้เกิดภาวะท้องเสียหรือว่าท้องร่วงฉับพลันได้นะครับเรื่องนี้คุณหมออรรถพลแก้วสำริดรองอธิบดีกรมอนามัยเลยสั่งการให้ศูนย์อนามัยที่ 12 จังหวัดยะลานั้น ลงพื้นที่ดูแลด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่ประสบภัยครับและก็ศูนย์อพยพช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีการตรวจวิเคราะห์ทดสอบการปนเปื้อนของเชื้อโรคในอาหาร ทั้งอาหารที่รับบริจาคอาหารที่ปรุงเองนะครับและก็ความสะอาดของน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคภายในศูนย์อพยพ นอกจากนี้ครับ ยังนำชุดสาธิตเราสะอาดหรือว่า We Clean สำหรับใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย พร้อมกับประสานหน่วยงานในท้องถิ่นจัดการเรื่องของถังขยะ จัดห้องน้ำห้องส้วมให้สะอาด รวมถึงควบคุมสัตว์และแมลงนำโรค ยุงและก็แมลงวันด้วยครับ
ก็ส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องชาวภาคใต้กันด้วยนะครับ